ก็สวัสดีครับ อยู่กับสาวดั้มซิ่งครับ วันนี้ก็เดินทางแล้วครับ จะไปเกี่ยวข้าวแล้วครับ มาอัดน้ำมันนะครับ มาดูว่า ถังเพชรเจริญจะกี่ลิตรครับ เติมไว้น่าจะประมาณ 1,000 บาทครับ ตอนนี้ราคาน้ำมัน 30 บาท 39 สตางค์ครับ 30.09 ครับ แต่ราคาที่เราจะเกี่ยวนะครับ ตอนนี้นะครับ 450 ครับ เหลือนะครับ หักเหลือเรา 450 ว่าเขาเกี่ยว 500 ในหน้า 50 แต่ ข้าวนะครับ ข้าวกิโล 8 บาทครับ ใจก็อยากจะขึ้นแต่ว่า เห็นใจชาวนาเหมือนกันครับ เราก็ทำนา แต่รถเกี่ยวต้องรับภาระเพิ่มอีกตั้งไม่รู้กี่บาทต่อไร่ครับ ต้นทุนน่าจะอีก น่าจะเกือบเกือบ 100 บาทต่อไร่นะครับ ปีที่แล้วเกี่ยว 22 บาทเองครับ 22 บาทก็เกี่ยวราคานี้ ปีนี้ก็ ไม่รู้ไงรถเยอะครับ ดีกว่าจอดครับ เปลือก็ยังไม่เสร็จครับ ก็เลยให้น้องอยู่ช่วย 2 คนครับ นี่ก็ได้เทรลเลอร์จากขอบคุณพี่ตุงนะครับ 6 ล้อดำกรีนนะครับ ที่อนุเคราะห์นะครับ ให้เทรลเลอร์มาครับ น้ำใจจากชาว YouTube ด้วยกันครับนี่น้ำใจ ที่จริงอ่ะเขาไม่ต้องให้เช่าให้อะไรก็ได้ครับเขาจอดเฉยๆเขาก็ไม่เดือดร้อนครับ เขาวิ่งทำ YouTube เขาก็พอกินพอใช้นะครับ เหลือ กิ่งไม้นี่สุดยอดครับ ผมพกเลื่อยโซ่เลยครับ
อ้ายมีบัตรสมาชิกไป
บ่
สมัครไว้สมัครฟรีจ้าสะสมแต้มได้อ้าย
นะ
สมัครแป๊บเดียวเขาบัตรประชาชน
บ่ได้เอามาไหม
บ่ได้มาเลย สมัครแป๊บเดียวนึงบ่โดนสมัครฟรี สะสมครบ500คะแนนเขาก็ได้ส่วนลด100 บาทแล้ว
โอ้ยบ่แม่นคนแถวนี้
มันใช้สาขาทั่วประเทศ ไปทางบุรีรัมย์ก็มีสาขาต่างๆกัน
สมัครสมาชิก
เอามาบ่
จะไปกับขี่
ไปข้ามต้น มาแป๊บเดียว
เดี๋ยวไปดูก่อนครับว่าเพชรเจริญจะเท่าไหร่ครับ อันนี้เปิดโหมดเครื่องบินครับ รถเท่าไหร่ รถเกี่ยวไหม เท่าไหร่
2,700ครับ
2,700
2,070
2,730ประมาณ100 ลิตร ถังประมาณ100 ลิตรครับ เห็ดอีเห็ด เติมน้ำมันครับอัดเมื่อวานก็เติมไป 2,000 นะครับรถพี่ตุงวันนี้ก็เติมอีก 2,000 ครับกันไว้ครับ รถเกี่ยวเติมไปแล้ว 3,000 4,000 แล้วครับ ได้เอานะ
เรียบร้อยแล้วไอ้สะสมครบ500คะแนนตัวละ100 บาท ถ้าสะสมครบ1,000คะแนนตัวละ200 บาท รวมน้ำมันนี่ล่ะจ้ะ มันจะ400คะแนนแล้วก็บวกอีกตัวนี้
รถก็น่าจะเยอะครับใครอยู่สีขอครับรถเยอะไหมครับตอนนี้ แต่บางทีก็ว่า เพื่อนบอกเยอะก็เยอะไป เราเกี่ยวเขาเกี่ยวหมดก็หมด ก็คือกลับบ้านครับ แค่นั้นครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ ถือซะว่ามาหาค่าน้ำมัน มาหาทุนลูกพี่ลูกน้องเรา <coughs> เดี๋ยวเดินทางต่อครับ
เอาไปเท่าไหร่ดีครับ 5,000 บาท
ฮะ
เอาไปเท่าไหร่ดีครับเอา 5,000 พอครับ
ตลอให้ตังมา 6,000 ครับ กู้เข้ามานะครับ ทุกปีน่ะ ผมจะเอารถกระบะนะครับไปเข้าไฟแนนซ์นะครับจัดไฟแนนซ์นะครับ 1 2 3 4 5เราไม่มีเงินไม่มีทุนซ่อมครับไม่มีทุนลงทุนบางทีผมก็ไปกู้เงินดอกนะอันนี้พูดตามตรงนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะมีนะครับ ทุกปีทำอย่างนี้ครับบางทียืมญาติยืมเขาก็ไม่อยากให้โยเย เอารถไปเข้าไฟแนนซ์ดีกว่าจัดไฟแนนซ์อยู่3 เดือน เงิน120,000เขาคิดอยู่ประมาณ15,000ประมาณนี้นะครับ นี่วันนี้เราลงทุนที่ 5,000 บาทนะครับ ได้น้ำนะโมนี่คะแนน
ได้จ้ะ มื้อนี้อ้าย มื้อนี้ได้400คะแนนแล้วก็บวกตัวนี้82คะแนนทั้งหมด182คะแนนแหละ
ห่วยก็ได้หลายแต่
จ้ะ ได้หลายตัวเนาะ ถ้าตอนน้ำมันขึ้นน่ะน้ำมันขึ้นตัวมื้อนี้น้ำมันขึ้น มื้อนี้อ้ายมาสิลงคูณสองให้อ้ายเลย
สมมติว่าเขาประกาศขึ้นแรงนี่ตี 5มื้อเขาพลิกป้ายเลยบ่เนี่ย
แม่ถ้าคูณสองให้เลยคันอ้ายมาเติม
โอ้
จ้ะ แป๊บเดียว
โอเคครับเดินทางต่อครับ ข้างหน้ามีด่านไหมครับใครรู้ช่วยส่งข่าวด้วยครับ
แดดเต็มตาเลย
แดดกระแดด เมื่อคืนสุรินทร์น่าจะฝนตกนะครับ
เย็น
ยังไม่เห็นมีรถเกี่ยวสักคันเลยครับตอนนี้ เราอยู่ใกล้ครับ เราไปตอนไหนก็ได้ครับ แค่100 โลครับ เดี๋ยวเจอกันศรีขอรภูมินะครับบ้านอะไรไม่รู้ครับ เสี่ยปุ้ยก็ยังไม่ได้บอกครับเดี๋ยวเสี่ยปุ้ยมารับ เสี่ยปุ้ยจะลงงานพรุ่งนี้ครับเขาให้ไปรับงานก่อน20 ไร่ ก็เลยรีบมา จะได้ลองรถอีก รถใหม่รถเก่าไม่รู้ครับ มันรู้แต่ว่าไม่มีอะไรน่าไว้ใจทั้งสิ้นครับ พอลองก็ต้องลองครับ เดี๋ยวมารอติดตามนะครับจากนี่ไปหาศรีขอรภูมิจะมีกี่ด่าน เจอกันครับสวัสดีครับ